Estate Corner ลำปาง ทรัพย์ที่ หนึ่งศูนย์ห้า ที่ดินแปลงสวย กลางเมืองลำปาง ขายด่วน เพียง แปดแสน บาทเท่านั้น ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว พื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวา บ้านบุญเกิด ตำบลพระบาท อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ทำไมต้องรีบซื้อแปลงนี้ แปลงสี่เหลี่ยมสวยใช้พื้นที่คุ้มค่า ถนนเข้าออกสะดวก น้ำไฟพร้อมใช้ เหมาะสร้างบ้าน ซื้อเก็บรอราคาขึ้น ค่าโอนผู้ขายออกให้ ทำเลทองใกล้ทุกอย่าง โรงพยาบาล เขลางค์นคร สถานีตำรวจภูธรเขลางค์ สนามบินลำปาง ตลาดสดร้านอาหาร ศูนย์ราชการ เขตชุมชนเดินทางง่ายสุดๆ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนทันที ที่ดินราคานี้ หมดแล้วหมดเลย สนใจติดต่อ Estate Corner ลำปาง โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สาม เก้า สาม สี่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก เจ็ด หก สาม หนึ่ง เจ็ด